นี่ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดอะไรนะเจ๊
ตลาดมหาชัยไนท์ต้นสนค่ะ
นี่นายต้นสน
นี่เลยค่ะ
เป็นปลาตัวเบ้อเร่อเลยไซส์นี้เท่าไหร่เนี่ย
ปลาตัวใหญ่ ไซส์เก้าขีดเก้าขีดโลนึง
ขายราคาเท่าไหร่ฮะ
เก้าขีดขายประมาณร้อยสี่สิบบาทค่ะสี่สิบบาทใช่
ร้อยสี่สิบบาท
ถ้าแปดขีดก็ร้อยยี่สิบ
อ๋อ แต่ว่าเดี๋ยวเขามีผักมีอะไรให้ด้วย
ใช่ค่ะมีผักทุกปีเลยค่ะ
นี่
ใช่
นี่ นี่ไซส์นี้หนึ่งร้อยบาท
ใช่ไซส์นี้หนึ่งร้อยบาท
แล้วก็มีมีผักให้เหมือนกันแหละ
ใช่พร้อมเหมือนกันเลยค่ะมีผักพร้อมเลยค่ะ
นี่ ไซส์นี้ก็
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทนี่
ผักฟรีอันนี้ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยร้อยสี่สิบบาท
ใช่จัมโบ้คือร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ร้อยห้าสิบบาท นี่เขามีราคาให้เรียบร้อยเลยนี่ทางร้าน
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทางร้านรับสแกนด้วย
สวัสดีค่ะ ตะวันฝากร้านด้วยนะคะ ตะวันขายอยู่ที่มหาชัยไนท์ต้นสนประจำนะคะ ทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ สี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มค่ะ มาได้เลยค่ะทุกวันค่ะ ปลาสดใหม่ค่ะ มาได้เลยค่ะ
แล้วก็มีขนมจีน
ที่ตลาดนาดี้ก็มีนะคะ แล้วก็ตลาดนัดเอสโซท่าจีน
ฮะ
แล้วก็ตอนวันนี้วันนี้มีฟอโต้ชิโน่ด้วยนะคะ เราจะออกงานเวลามีออกบูธ
อ่าฮะ อ่าฮะ
งานสีสันเราก็ไปค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้านี้จะมีงานสีสันที่ศาลากลางจังหวัดเราอะค่ะสมุทรสาครค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ